โอ้มึงเนี่ยเดือยลุงนี่แฮงคักบ่มีฮอดแข้ว
อันตรายถึงดิ
โอ้ย <laughs> โพดโพ เออของผู้น้องเคยยังว่าใครแน่ ถ้าขาดอันนึงแล้วลุงยังบ่ขาดจักอันเนี่ย
มันรู้เกิน
ฮะ
มันรู้เกิน
อันนี้ อืมเป็นได้ได
เอามันรู้เกินนะมันเดี๋ยวเราเสียด้วยแล้ว
เออ
เรื่องเลย นี่เราไปค่อยๆถูเลย
เมื่อคืนนี่บ่มีไผบืนท่าที่นอนบ่หลับ
ไม่ได้แล้วก็นอนคนละหม่องแล้วก็นอนนี่นี่บ่เลย
เฮ้ยมาเลยมานอนอยู่พี่
อ๋อนั่นเผาได้นะเผาปลานี่
มาเผามาเผาสวัสดีนี่ยามเลย
ไม่อยาก
โอ้ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อสุขุสุคนมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอ่ามาพ้อกันตอนนี้ก็อยู่เฮือนป้านางเนาะมื้อเช้านี่ก็ ไปเฮือนน้องแดงก็เลยมาหาสร้างมื้อนี้ซื้อแนวกินแนวอยู่มาซื้อเห็ดมาให้ทางป้านางแกงเนาะเห็ดบดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าซื้อเห็ดบดกับอันหมูย่างเนาะ อ่าทางป้าเพิ่นกำลังจัดการล้างเห็ดล้างหยังอยู่มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยป๊าดเต้ามาฮอดมื้อนี้ จนเอาสิยั่วขึ้นละขึ้นโค้งยังแต่ย้ายข่าว อ้าไวดิเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนพี่ นอนหลับอยู่บ่เว้าเละบ้านนานี่มื้อนี้เนาะเมื่อคืนนี่ เป็นจังใดผู้มาฮอดมื้อนี้จนขึ้นโค้งขึ้นหยัง อะจังใดก็ สิไปพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนสิเข้าเบิ่งเข้าชมก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่หรือว่าแม่เอื้อยอ้ายเนาะที่มอบเวียกมอบงานให้เฮ็ดก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายกับแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อสาธุเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันขอบบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคน ที่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดเนาะขอบบุญขอบคุณในไลน์ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ติดฝากติดตามกันคือเก่าคือเดิมอ่าบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปเบิ่งทางสร้างก่อนเป็นจังไดนอนหลับบ่เมื่อคืนนี่เฮาก็มาฮอดก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าตะ มาฮอดบัดนี้ต้องย่องบัดนี้ บ่แม่นเฮ็ด บ่แม่นเฮ็ดกลางคืนบ่อันนี้ คือไวแท้อันนี้ผู้ ซื้อเฮ็ดมาให้ป้าแกง โอ้โธ่อันนี้สงสัยบ่ได้นอนอยู่คืนนี่ มานี่เรียบร้อยล่ะ นี่ทางสร้างเฮา อ่าสบายดีเด้อ
ดี
โดยโดย
ดี
ไปจังได้มาแล้วคืนนี่
สร้างเลยเพิ่นนอนบ่หลับ
น้องรับคืนนี่โอ้ย
ฮะ เป็นได้คืนนอนมาแล้ว
มันหนาว มันหนาวคืน
<laughs> หนาว
เออ
กลางเว้นมันฮ้อนเนาะ
แม่นบ่
เฮ็ดเฮ็ดอะไรก็คือเก่า
สร้างว่า จักว่านอนมารับขี้ฮอดเมียบ่จัก
เออเขายอดกับแม่น
เออ
เออ
นอนมารับติ อืมบ่ได้นอนจักดีนี่
นอนกับซ้ำมานอนเนาะ
ปะมันดู
โอ้บ่ได้ฝันดีบ่
บ่
พันไปฉันนอนบ่หรับเลยว่ะ
นอนมารับติ
เขาเราจะหนาว
บ่ว่าดอกเอ้ยหนาว
เอาหนาวมันเย็น
หนาวแห้งนะ
เลย
หนาวตอนดึกบ่
สองโมง
โอ้สร้างว่าแท้
หายนอนบ่หลับเลย
จะได้บานเลยป่ะ
อืมอืม อืม
พอคนนั้นยังโอ้ยเลยถึงต้องนอนโอ้ย
เออ เออ พากันนอนบ่หลับติหนาว เฮ็ดก็แต่ดึกพุ่นบ่นี่
แก้ตา
อือ
เออเจ๋ง
เออแจ้งนี่เฮ็ดเนาะตอนนี้มันแดดโอ้เอาเพตังข้างฉลาดแท้นี่ ยังเฮ็ดยังบาดนี่
เครื่องนี่แหละ
โมะใช่ใช่อันนี้นะ
เครื่องมันทำไม
เอออันนี้แล้วบูฮานหาคือบ่มัด
พอเลย
ยัง
เห็นมัดหน่อย
อืม
สั่งเลย
มื้อแลงนี่นอนต่อบ่บ่แหละ
เมื่อเหมือน
ไปนะ
เมื่อ
แต่คืนเดียวเน่าแห้งเลยเหรอวะ
เมื่อเลย
เน่าบ่
เอามาหาก็เนาะเขาก้อนเนี่ยว่ากันเนาะ
เน่ามันเน่าก็ใส่ชุดวันเกิดนอนยังบอกอยู่
ชวนเมื่อแต่กลางคืนพู
ไผชวนน่ะว่าแหละนี่
เละนะ
ป้าเตอ
เนาะครับเรา
เดี๋ยวบอกฉันแล้วล่ะวะ อู้กะบะกะบ่ได้พวกนี้ยามได้สิขาดนี่
เสียงบ่มีตัดเลย
สร้างสร้างกระเทินนี่นี่ <laughs> บ่แม่นสร้างอันนั้น อืม
อ๋อ
โอ้นี่สิใส่โมยายตรงนี่
โอ้เทิง
ว่านี่เลย
สียัว
หัว
โอ้สิสี
ถือว่า
ข้ามข้างสียัวข้างมันน่ะเด้
นัว โอ้คำข้างเนี่ยมันล่มโอ
บ่ต่อให้มันแห้นน
โอ้คันใส่นี่แหละมันแน่นบ่
แหนน
อืมอืมอืม เฮ็ดหยังอันนี้นะ โอ้ยเลื่อยก็ได้
ว่าเลย
มันไปใช้เบิดครึ่งหนึงอันนี้
จักยังวะ เจ้าจักปีแล้วนี่นะ
ของเจ้าบ่อันนี้
โอ้ของเขาไว้
โอ้เจ้าพ่อเฒ่าเจ้านี่ประหยัดอหลีเนาะ
เขาได้เขาดีแล้วปะ เขาได้แล้ววะ เพราะเราบ่ถิ่มเลยอยู่เขาเขา
อื ม พอจะเป็นพ่อเฒ่าดอกเลื่อยก็ตัดเบิดคักเบิดแน่
คือเขาอยู่ห้องมาบ่เฒ่าเขาหน่อย
อืมสิแล้วพ่อเฒ่าประหยัดเพิ่นว่า
เพียนคน เพียนคนเพียนนะ
อืม ได้กินแล้วบ่เอ็มดอกเอ็มร้อยมื้อนี้ซื้อมากินแล้ว
เนี่ย
อืม มันแดดหลายก็พัก มัน มันแดดอ่อนๆจังมาเฮ็ด อืมเพิ่นก็ได้ผ่าตังคุมเด้เพิ่น ระวังมันปลิวไปแล้วบ่หาแนวทับ ผู้ปลิวแล้วว่าแหละ อืม
มันคือว่า
เพิ่นมีเด้
มันเย็นข้างใน
ป้าเพิ่นเฮ็ดไวอีหลีพู้ เฮ็ดเรียบร้อยเหลือแต่ใส่ข้าว
เขา หักแล้วเหรอหักอะไรบ่หักคาน
ยักแล้ว
ฮะ
ฮักเฮ็ดหยังพ่อเฒ่าให้ได้
เขาบอกว่ามันหักก็พอแล้วมันอ่อน
อืมฮักเด้เบิ่งในคลิปอยู่ลูกเคยฮักด้วยพ่อเฒ่า หรือว่าไปเฒ่านอนกลนยังพิษบ่แห้งเลย
เด้ บ่ดอก
<laughs> ไปฮักเดือยไปพ่อเฒ่านี่เด้อีกแล้วเจ้า
มันไปว่าเรืออะไรสีวันเนาะ
เด็กสีเจ้าเจ้าได้ซะ อืมก็คันใดเพิ่นก็ได้
เราไปชมว่าว่าบ่ไง
ตรงแล้ว
เด็กปูนี่ตอกง่ายอยู่บ่
อืมง่ายแล้วตัวนี้
ตอกเจ้านี่อัน มื้อเช้านี่แวเอาเงินนำเราอันไม้เรามาส่งบ่บ่พอเด้ ไปแวเอาเงินนำเรามามื้อเช้านี่
ขาวมันถึงบุพ่อเลยขาวทำ
ฮะ บ่พอแล้วเอาอยู่นี่แหละเพราะว่าเขาเอามาให้เราบ่ครบเด้ บ่พอประมาณจักเซนให้ยายขึ้นเบิ่งก่อน
มันบ่มีไม้ยาวนะยายมันก่อนที่ได้ไม่เช็ดมันนะบ่พอ
อืม เออ
ขาดจะ ถึงจะถึง
เอาข้าวขึ้นมันพอโลดเส้นบ่พอแล้วจังไปเอาอยู่ใกล้ๆนี่เพราะว่าเขาเอามาให้เฮามันบ่พอเด้ โอ้มื้อนี้เดือยลุงนี่แฮงคัก บ่มีฮอดแข้ว
อันตรายถึงดิ
โอ้ย <laughs> โพดโพ เออของผู้น้องเคยยังว่าใครแน่ ถ้าขาดอันนึงแล้วลุงยังบ่ขาดจักอันอยู่
มันรู้เกิน
ฮะ
มันรู้เกิน
อันนี้ อืมไปได้ไหน
เอามันรู้เกินแล้วมันคนจะเสียด้วยแล้ว
เออ
เรื่องนี้
นี่เราไปค่อยๆถูเลย
เมื่อคืนนี่บ่มีไผบืนท่าที่นอนบ่หลับ
นี่แหละแล้วก็นอนคนละหม่องแล้วก็นอนนี่นี่บ่เลย
เฮ้ยมาเลยมานอนอยู่พี่
นอนได้เผาได้นะเผาปลานี่
มาเผามาเผาสวัสดีนี่ยามเลย
ไม่อยาก
โอ้ มันเฮาบ่แม่นบ่อนเฮาเคยนอนมันก็เลยนอนบ่หลับก็แม่น
มันเย็นนี่แหละ
ชมกันแล้วก็มันฮ้อนกลางเว้นน่ะ
มันเย็นที่มันเท่ามันเย็นที่โอ้ยทำเป็นนวลนะ
โอ้
มาแล้ว มาปาดแล้วนี้เลยใหม่
ลองดู
อันตัดส้นหรืออันตัดไม้นี่แพงบ่อันตัวน้อย แพงอยู่บ่
พันปลายสองพัน สองพันปลายนะ
อืมที่ว่าเขาตัดไม้แจ๊ดแจ๊ดนั่นเด้ แนวอื่นมีเบิดเป็นสวรรค์สวินมีติแต่บ่มีอันตัดไม้ โอ้ทางบ่าวหลอดเราไปซื้อเอ็มร้อยมาเติมอีกแล้ว อาจนบ่าวเหล่ตาค้าง
ตับตีรถกับตั้งกันอ่ะ เดี๋ยวตับตีนะ
อืมอ่าให้ทางเพิ่นเฮ็ดก่อนไปเบิ่งทางป้านางล้างเฮ็ดก่อนล้างแล้วป้า เออ
เห็ดบดน่ะ
บ่เคยกิน
แม่
ตัดออก
แต่ข้าได้ลูกแล้วก็บ่เคยกินเห็ดบดก็
อืม แม่นบ่
บ่ได้นั่น
อืม
พิษเทื่อหนึ่งแล้วเลยลาบ
พิษพิษกรรม อืม
คิดไป
ตัวนี้ ตัวใดมานั่นเฮาก็สีกเป็นเส้นเป็นเส้นลงเอา
แม่
ซื้อห้าสิบพันได้ป่ะเอ้ยนี่
ใช่ป่ะ เฮ็ดเฮ็ดบ้านนอกอย่างนี้เนาะ
แม่นมาจากทางเหนือพุ่นเด้ อืม
แต่ข้อยสิว่าอะเขาเจ้าแกง เคยเคยกินแต่ได้ลูกแต่เนาะจนว่าลูกใหญ่เขาก็เลย
อืม โอ้เฮ็ดบดนี่พิษกรรมจะบ่
คือคือผิดอะ
อืม
ข้อยผิดคือก่อนข้อยจึงว่า
อืม
ทางข้อยแข็ง
ลูกยังน้อยบ่
แม่น บัดหาแนวกินบ่มีเขาก็เลยว่ามีแต่กินอันซุปเห็ดบดอัน
อืม อืม
ของอันแม่ตู้อันนั้นเด้เพราะว่าซุข้อยเอิ้นนั่นแม่เฒ่าแม่เฒ่าอะเนาะ
อืม อืม
ก็คิดว่ามันบ่ผิด
ป้าบนไปไสแต่บ่
ฮะมื้อเพิ่นเมื่อเด้เพิ่นสิเมื่อมันเมื่อขอทาน
อืมเพิ่นขึ้นเฮือนมื้อใด
ว่าวันจันทร์
วันจันทร์
แม่
อืม
แก่ของมามันจักอันเด้
อืม ตัดๆแล้วจังล้าง
แม่นตัดแล้วจังว่า
ล้างในแกง อ่ะให้ทางผ้าตัดตีนตัดหยังแล้วก็ล้าง ให้ดอกแกงเฮ็ดมันแกงง่ายอยู่ มันบ่มีเลือด เนาะป้าเนาะ
โดย
อืม
แต่ว่ามื้อนี้วันประหัสย้านแต่หัดนะ
บ่เอาได้หลายน้ำได้วัดประหัด <laughs> เอาจักสี่ห้าน้ำพู้นแหล้วเนาะ
<laughs> มื้อนี้วันประหัส มื้อนี้วันประหัสย้านแต่ว่าหัดหั้นแหล้ว
เออ โอ้ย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 เนาะอ่ะให้ทางป้านั่นก่อนเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนโอ้โตไวอีหลีเพิ่นก็ขึ้นโค้งเลย
โดย
อ่ะ อืมเห็นได้ทางเฮือนป้าบนอ่ะขออนุญาตหันกล้องใส่ก่อน โอ้ โห คักๆเด้ทางเฮือนป้าบนก็ได้ อืม ออกไปเพิ่นก่อน อ่า ฮะคักคักคักโอ้ไปพุ่นก่อนโอ้ ตรงตรงคักปานยังทางเฮือนป้านางก็ได้ อืมเย็น ผู้ ว้าเถอะมาวานนี่หากเอาเสาขึ้นได้สามต้น มาอีกบัดนี้เพราะว่า โอ้โอ้ สมว่าว่าแหล่แล้วจนบ่ได้นอนคืนนี่แล้วว่ะ คักอะลีโห คักคักคักตึงยังปานยังบาดนี่
เนี่ยนะ
มาตอนแรงว่านี่หากันใส่แต่เสาได้สามต้นมาวันนี้ขึ้นฮอดสิยั่วขึ้นยังเรียบร้อยโอ้โหยคักแล้วอืมอืมบาปก็บ่เด้ <laughs> ยามได้สิได้ใส่อันนี้
เลย
อืม
เลยเลย
บ่ได้ชื่อให้พ่อโชคใส่ก่อนจักอันอันตัดไม้เอาอยู่บ่เฮ้ย
ฮะ
เอาบ่ชื่อให้
เอาคันชื่อ
อืมมันมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะตัวกลางเนาะ
เออ
ตัวกลาง
ตัวกลางแหละ
ตัวกลาง
เออตัวกลางเอา
อืมตัวกลางนี่ประมาณจักพัน
นี่ตักเนาะไม่ได้ถามกลางถาม
ตัว
พันสองพันฟ้า
อยู่ สองพันปลาย
อืม
มันมันใช้งานได้ดี
เงินเดือนออกก่อนสิซื้อให้เผื่อมีเวียกมีงานเฮ็ดต่อ
เออสบายใช่เนาะ
อืมจังสบายเนาะแหละเนาะ
พันปลายมันบ่ค่อยอยู่พันปลาย
เออจั่ว
กล้ามใหญ่ก็เดือยบ่เข้าก็ตายแล้วเจ้า
มันนี่เลยนี่
โอ้ยเสือขาดขี้แห่ไปเลยเนาะ
มันนี่เลยนี่
โอ้ถ้าเชือกขาดเมื่อนี่เมียให้พอแห้งแล้ว
โยตีนก่อนหายไปก่อน
เนาะ
อืม
อ่า
อืม
ตัดหลังขายก่อนนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม
มันจะเข้าเลย
เข้าเลย
คือบ่พ้นแขวมัน
วานนี่จะวานที่เขา
ถ้าฉี่แล้วเราไปเมื่อ
ถ้าได้สองมือจองเข้าอยู่นี่นะไม่นะ
โอ้ยโอ้ยสร้างอันนี้สร้างเฮ็ดเถียงนาว่าเครื่องมือมันบ่ครบ <laughs> จะจะว่าหิวข้าวเที่ยงแล้วบ่จักเดี๋ยวพอดีป้าเรากำลังแกงเห็ดอยู่
นี่เหรอใช่
อืมบ่กล้าขึ้นเทิงได้ย่านพะละบ่มีแป้นโอ้โหอืมคักคักคักยังไงงามแล้วเย็นช่วยๆเลยให้คุณเด้อเอ็มร้อยอยู่ผู้อยู่กระติกน้ำก้อนคุณเด้อ
โดยโดย
คันเมื่อยก็ไปกินอีกย่างมาพี่ก่อนเฮาก็ได้ อากาศร้อนอะไร กระบะผู้เฮ็ดเวียกก็ได้พี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อนอบอ้าว อืม อากาศมันร้อนอบอ้าวเฮาก็ได้ โอ้อ้าตะ โอ้โต ร้อนอหลีอหลอ เพิ่นเฮ็ดนั่นแล้วเพิ่นก็สิขึ้นไปอันเพิ่นอยากให้มันแน่นเพิ่นตัดโมะแล้วเพิ่นสิใส่เด้ข้างสียัวเนาะ เพราะว่าคันบ่ใส่แล้วมันมันยันบ่แน่นเพิ่นว่าไปเพิ่นใส่ไป
การยืนยันไหม
คักคักคักแล้วเนาะเฮ้ย เดี๋ยวเฮาข้าวมันบ่พอจักเส้นข้าวมันนี่สิพออยู่ตรงที่ว่าเพราะว่าเฮาขาดที่ว่าเพิ่น เอามาให้เฮาบ่ครบนั่นแหละเนาะ มันก็เลยเป็น อ้าเด้อเด้ อันน้ำก่อน โอเค มันยังอันนี้ เออแกงเขียดบ่ อืมอืมอืม นอนหนาวแล้วว่าคืนนี่หนาวช้ำแล้วว่าบ่เละ ข้อยว่าอยู่บ้านคือร้อนแล้วว่าอยู่นี่หนาวแล้วว่า
อ่าแล้วนั่งที่เสื่อมใช่ครับ
โอ้ยมันเพิ่งเห็นแต่แต่ที่ มันต้องต้องการเข่าไว้เนาะ
มันบ่มีแนวบังลมให้เราอะ
อ่านั่ง
ตอนกลางเว้นมันร้อนแล้วว่ากลางคืนหนาวช้ำแล้วว่า อืม เอาได้คันจ้องไม่ใช่มากั้งอยู่นี่บัดนี้
นี่นั่นแล้ว
โอ้ คันจ้องบ่อนกั้ง โทรศัพท์เด้อันนี้ โธ่มีหม้องนั่งอีกอันนี้ ทางป้าก็ได้ เอาเอาล่างล่างช่างนั่นได้ป้าเอ้ย
สางหิวเลยได้อติ
เออหิวได้ขนมสั้นได้แล้วว่ะ
ยืมแม่แท็กซี่นะแท็กซี่เราเมื่อไหร่วะ
แต่บ่คิดว่าสิไวป่านนี้ได้สามคนเฮ็ดก็ได้ โอ้ โอ้คักก็ดีว่ะนี่อึ้งตึงคักปานยัง โอ้ตัว ถ้ามันบ่ฮ้อนแดดนี่เพิ่นแฮ่งสินั่นนี่เพิ่นก็มานั่งพักมันแดดหลาย นี่แป้น แป้นนี่สั่งมาสี่สิบแผ่นนี่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอเพราะว่ามันก็ต้องใส่แป้นหลอกแป้นลมเนาะ ฮะมันบ่พอก็ไปเอาอยู่ใกล้ๆอีแหละ สีขาวเพิ่นก็ได้ อืม โอ้ทางบ่หลอดเรา อืมๆ
ตรงนี้กิน
อากาศร้อนอบอ้าวอืม มันบ่แม่นแดดฝนสิตกอีกบ่อันนี้ อาตา อ่ะบัดนี้อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปทางใดกับบุกล้าออกฮอดแดดโอ้ เออเตอตัดไว้แล้วก็พูดแล้วบัดนี้ มาขึ้นตอนนี้กับ ตาลายแล้ว แดดปานนี้โอ้ อืมนะพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ เฮ้ อืม ตอนนี้ทางป้าเพิ่นกำลังแกงเห็ดอยู่ แต่เพิ่นซื้อเห็ดมา แต่เซโนเนาะเห็ดบดออกใหม่พี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วเห็ดบดออกเด้ เออโตเนี่ย ป้ากำลังงันข้างหม้อไว้อยู่ เราไปหาไผอีตู้หายานาง หาหามาใส่เลย แกงเห็ดบดสู่เบาแหล่กินก่อนมื้อนี้
เพลงชีนะเพลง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 ล่างไว้
อ้าวจักแล้วเราอยากใส่น้ำยานางเขียวๆอันนี้ก็หมูย่างนี่ อ่าซื้อมาจากเซโน
ว่าใจนะใจมากเลย
หืม แล้วไปหาใบผักสไลด์มาใส่ คือแกงเห็ดปวกนี่นะมันยังเห็ดยังอะนะ
มันเลย
ผลเนื่อย อ่า
แล้วแหละเรามาล่อเบิ่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้สิแล้วเลยล่ะวะ
ต้องเอาเมื่อ
<laughs> คันมันบ่เข้าแล้วเมื่อซื้อไหม บอกพ่อเฒ่าทิมแล้วมันบ่เข้าสิ
ลมหูโลก
อืม
ขึ้นเทิงบนคำนวณบ่เด็ก
อืม
ต้องผ่านก่อนที่ผ่านลุงก่อนบ่
เห็นบ่นี่น้ำเอ็มร้อยนี่โอ้โต มื้อเช้านี้กินข้าวกันยังเช้านี่
ใครนะยังเขียด
กินแก๊กเครียดโอ้ ลองเบิ่งเอ็มร้อยเอ็มพันนี่ อืมเบิ่ง ร้อยกิน กินกินหลายกว่าเนาะมารับอีกแล้วบ่แรงว่าแต่หนาว ถ้ามันกินเอ็มร้อย ไว้นี้เมื่อยกินพักผ่อน มันแดดหลายก็พักเนาะแหละ
อืม
ไม่เป็นลมได้เฮ้ยแดดหลายก็พากันขึ้นหลังคา อันตรายได้เบิ่ง
ตกได้บ่
โอ้ เมียคืนนี่คือนอนเทิงพู
มา
อืม
มันดม
หนาวที่สร้างว่าแท้เนาะ
เพิ่นเพิ่นนุ่งชงกระทัน ก็จอด
ยุงหลายบ่
ยุ่งนะเพิ่นก็อยากจะยุ่งอ่ะ
จุดเดียวยุงอ๋อ
ของมาจูดแล้ว
เอ้าพี่ใช่กับมานอนน้ำกันพี่กว่า ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกาให้เพิ่น
ดึงตัวเดือด
พักผ่อน ฮะ โอ้ยโอ้เจ็บเข่าข่อยบ่อันนี้ข่อยลืมบ้านนี่
คอยพร้อมได้
โอ้ โอโอเคนะพี่น้องเอ้ยพ้อกันพู้นแหละในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็สิพักผ่อนก่อนเนาะมาฮอดแล้วก็ถ่ายยันว่ามีทางผู้ใหญ่ เอฟ ซี ก็อยากเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วว่าซั่นนะหาก็ฮอดขึ้นโครงแล้วแต่ยังบ่ได้ย้ายข้าวเนาะให้แดดอ่อนๆจักหน่อยพุ่นละผู้เมฆหลายอยู่มาบังตะเว้นให้เว้าเล่แหน่เด้อมันร้อน
เดี๋ยวมืดมาเลยเด้อว่ะ
อ่า เออมาแน่อ่ามาขึ้นโครงหลังคานี่
ว่าจะ
มื้ออื่น
สองชั่วโมงสามชั่วโมงให้แล้ว
อืมมื้ออื่นก็จะว่าได้มุงมาเจ้านี่เนาะ
จังว่า
อ่า
มื่นสั่ง
มื้ออืมแทกเลยมื้ออื่นสั่งเลยมื้ออื่นนี่
สั่งเลย
เลย
สั่งมันนี่ก็ได้
อืมบ่แทกเบิ่งก่อนสั่งมื้ออื่นมามุงแต่เช้าโลด
มาสิเข้าก็ได้นะเอง
อืม อืมอ่ะโอเคนะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี